อย่างเราจะไปนิพพานเนาะเราก็ต้องสร้างเหตุก่อนเนาะด้วยความปรารถนาเหมือนกันด้วยการตั้งจิตอธิษฐานเหมือนกันให้จิตมันต่อตรงกับพระนิพพานก่อนทำไมแม่ครูถึงเน้นย้ำว่าให้ติดอยู่ในสัญญาของเราเลยเนี่ยถ้าใครยังเข้าไม่ถึงก็แล้วแต่นิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ ไม่มีอยากให้จิตเคลื่อนจากความจริงไปในจากขณะนี้เลย แม้ทุกคนฟังแม่ครูว่ามีแต่ขณะปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะปัจจุบัน เชื่อไหมว่า แค่เราอะกลับไปแล้วบอกว่าเราจะทำปัจจุบัน นั่นก็เป็นอนาคตแล้วนะ เราจะทำปัจจุบัน แม้เดินออกไปอย่างเนี้ยเฮ้ย เราต้องมีปัจจุบันว่ะมันไปอนาคตแล้วนะ ไม่ใช่ปัจจุบันแล้ว เราเมาปัจจุบันแล้วมีกาลเวลาที่ไหน มีอนาคตที่ไหน มีความทุกข์ที่นั่น เพราะใจมันหยุดตัณหาไม่ได้ ปัจจุบันจริงๆมันไม่มีคำพูดว่าปัจจุบัน ถ้าเราไปทำปัจจุบันนั่นเป็นอนาคตซ้อนปัจจุบัน มันยังไม่ใช่ปัจจุบัน ปัจจุบันจริงๆจะพูดว่าปัจจุบันไม่ได้ ถ้าพูดว่าปัจจุบันได้ก็ยังเป็นอนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน ปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้อากัปกิริยาที่เกิดขึ้นขณะจิตนี้ณตอนนี้ ไม่มีตอนอื่น คนบางคนฟังแม่ครู แล้วบอกว่าจะกลับไปปฏิบัติธรรม มึงหลายอนาคตละอีกการนานไกลพวกเนี้ย ใช่ไหมมันเคลื่อนไปขนาดไหนอะ ฮะขนาดอีนั่นจะไปทำปัจจุบันยังไปอนาคตแล้วเลย แต่อีนี่บอกว่าเดี๋ยวกลับไปปฏิบัติธรรม แล้วคนบางคนน่ะ รอเกษียณก่อน ฮะ รอออกจากงานก่อน รอคนนู้นคนนี้ก่อนวันนี้ยังคุยกับไอ้นี่นั้นไอ้ถุง ไอ้ถุงนั้นกูจำไม่ได้ละกูจำไม่ได้เพราะไอ้นาบอกว่าถุงขาด <laughs> เป็นบอกถุงกูสั่งถุง คุยกัน ก็ถามนะถุงมาเนี่ยขออนุญาตครอบครัวยัง ก็บอก แต่ไม่ได้ขอ ถ้าขอขับรถมาไกลก็ห่วงเขาไม่ให้มา เออชีวิตพวกมึงน่าสงสารเนาะ จะไปนิพพาน เนาะจะพ้นทุกข์ต้องขออนุญาตผัว ต้องขออนุญาตลูก น่าสงสารเนาะชีวิตพวกมึงอ่ะ จะพ้นทุกข์มึงต้องขออนุญาตคนอื่นถ้าเขาไม่อนุญาตมึงพ้นทุกข์ไม่ได้ เออ กูก็ขำคนบ้าอีกละ <laughs> มันตลกไหมอ่ะเรื่องของมึงนะแต่มึงเอาเรื่องของมึงไปฝากไว้กับคนอื่น ฮะ แต่เขาบอกว่าโยมไม่มีปัญหาอะไรค่ะมึงน่ะละมีปัญหา มันตลกไหม คนนั้นไม่อนุญาตคนนั้นยังไม่ดีคนนั้นยังไม่พอคนนั้นยังอยู่ไม่ได้ ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงนะ มันเป็นเรื่องของมึงนะ คนอื่นเขาไม่ได้ไปกับมึงอะ ฮะเขาไม่ได้ความอยากไปกับมึงอะเขาไม่อนุญาตมึงถูกไหมก็ถูกของเขาแล้วนะแล้วมึงจะอนุญาตตัวมึงเองไหมอะฮะ ไม่ได้ค่ะหนูต้องรอเขาอนุญาตเออมันก็ถูกจองกรรมต่อไปเนาะ กี่กับกี่การกูก็ไม่รู้นั่นแหละ แล้วแต่พวกมึงเลยถูกมนุษย์จับไว้บ้างถูกอมนุษย์จับไว้บ้างถูกครอบครัวจับไว้บ้าง ถูกพรหมจับไว้บ้างระหว่างทางเนาะ ถูกถูกอีกคนดีจับไว้บ้างเนาะมันก็ลากมันไปลากมันมาอยู่อย่างนั้น จะใกล้ถึงก็ถูกพระนิพพานจับไว้บ้าง มันก็เลยไม่ถึงนิพพาน มันโดนจับระหว่างทางอ่ะ นะ เราเคยชินกับความมี เราไม่เคยชินกับความไม่มี เรานึกว่าความมีมันแก้ทุกข์ได้แต่ยิ่งมียิ่งทุกข์ วันใดวันหนึ่ง ที่เราไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยนะ จากภายนอกบ้านรถสามีภรรยา ทรัพย์สินเงินทองที่เราเคยมีมันเริ่มไม่มี จากภายในเคยมีกายเคยมีกายเป็นของเราเคยมีใจเป็นของเรา มันไม่มี มันไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แล้วเราไม่เคยเป็นเจ้าของอะไรเลยมันสบายนะ เราไม่ต้องกลัวบ้านเราหาย ไม่ต้องเราไม่ต้องกลัวผัวเรามีเมียน้อย นะเราไม่กลัวว่าสถานีนั้นไฟไหม้น้ำท่วมหรือเป็นยังไงเพราะไม่มีอะไรเป็นของเราเลยอะ ฮะ มันสบายไหม เราได้แค่มีหน้าที่ใช้อย่างเดียวนะ ตอนนี้เราไม่ได้มีหน้าที่ใช้อย่างเดียวนะ เรามีหน้าที่ยึด ว่ามันเป็นของฉัน มันไม่ได้เป็นของใช้ ทุกวันนี้ถามตัวเองจริงๆนะไอ้ทุกข์เพราะกายนี้เพราะอะไร กายมันทำให้เราทุกข์ไหม แล้วเราทุกข์เพราะอะไร ฮะ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะมันเป็นของฉัน ถูกไหม อีนาเนี่ยมันป่วยเนาะมันมีไตข้างเดียวนะไอ้คนเห็นมันก็ธรรมดาเนาะ ไม่ได้ทุกข์เนี่ยเพราะกูไม่ได้เป็นอีนากูไม่ได้ป่วยด้วย ถูกไหม เราทุกข์เพราะกาย แล้วเราก็มาทุกข์เพราะใจ แล้วถ้าใจนี้มันไม่ใช่เราอะ มันเป็นแค่รูปนามเกิดดับไม่ต้องวิ่งแสวงหาไปตามมัน ฮะไม่ต้องวิ่งอยากไปตามมัน ไม่ต้องเข้าไปเป็นมันไม่ต้องสุขทุกข์กับมัน ไม่ต้องเป็นอะไรกับมันเลย มันจะสบายไหมล่ะ ไม่ต้องรักษาใจที่สงบ นะ ไม่ต้องรักษาใจที่สงบด้วยนะ ว่ามันสบายนะ แต่ถ้าเรายังคิดไม่ได้ เรากลับมาใหม่เนี่ยเราก็มาทำเหมือนเดิมนะ กลับมาทำความดีเหมือนเดิม กลับมาปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมกลับมาเดินจงกรมเหมือนเดิมกลับมาเป็นนั่งสมาธิเหมือนเดิม นะกลับมาเป็นแม่ชีเหมือนเดิมเนาะกลับมาปฏิบัติธรรมกลับมาทำโรงครัวกลับมาช่วยครูบาอาจารย์เหมือนเดิมมึงไม่เบื่อหรอ ฮะ มึงไม่จบมึงกลับมาทำเหมือนเดิมนะแล้วมันก็กลับมาปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิเหมือนเดิมนะ กูยังเบื่อเลยนะถ้ากลับมาแล้วทำเหมือนเดิมน่ะ ใช่ป่ะ มันน่าเบื่อนะถ้ามึงไม่จบเนี่ยมึงกลับมาทำเหมือนเดิมนะแล้วมึงมีโอกาสแล้วมึงจะกลับมาทำหาเลยวะ ถูกไหมอ่ะ ก็มันไม่เอาให้จบมา มีโอกาสแล้วแต่ยังโง่จะกลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิม จะกลับมาเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมจะกลับมาปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม ฮะกลับมาเกี่ยวโยงกันเหมือนเดิมมันทุกข์นะความเกี่ยวโยงอ่ะ มันทุกข์มาก อ้าวร้องไห้อีกแล้ว มันทุกข์กูก็ทุกข์แบบเนี้ยกูก็เรียนรู้แบบเนี้ยกูไม่เอาแล้วจนเข็ดอ่ะ กูไม่เอากับมึงแล้ว กูไม่เอาแล้วจริงๆกูเข็ด เข็ดกับความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างเป็นของเรา เข็ดกับการถ้า ไม่พ้นทุกข์ก็ต้องกลับมาเป็นอย่างนี้อีก มึงนึกว่าสบายเหรอกลับมาแล้วมานั่งสอนในบี ฮะ มานั่งสอนมานั่งพูดมึงว่าสบายอ่ะไม่ได้สบายนะ บางทีมึงไม่ได้มานั่งพูดมึงมานั่งฟังมันพูดน่ะ มันมานั่งฟังเรื่องมัน ชีวิตของมันน่ะ แล้วมันก็เล่าวนอยู่นั่นน่ะ วนอ้อมโลกไปไหนของมันก็ไม่รู้แต่กูก็นั่งเฝ้ามัน นั่งฟังมันน่าสงสารนะคนมีบารมีก็เป็นแบบนี้แหละมึง <laughs> ต้องมานั่งฟัง เรื่องของชาวบ้าน ให้มันระบายพอระบายเสร็จมันก็จะสบายใจ ชีวิตมีแค่นั้นแหละ ขอให้มันได้ระบายหน่อยมันก็สบายใจ มันน่าเบื่อนะชีวิตแบบเนี้ยไม่ได้สนุกหรอก เหมือนเดิมหาอยู่หากินกินขี้ปี้นอนหาให้กายนี่กินหาให้เท่าไหร่มันก็อกตัญญูดูแลมันดีเท่าไหร่มันก็อกตัญญูกายเนี้ย มันอกตัญญูนะมันเนรคุณตลอดเวลานะ มันไม่เคยตอบแทนมึงด้วยดีๆหรอก มันเนรคุณตลอดทรยศน่ะกายนี่มันทรยศอยู่ตลอดเวลานะเพราะมันเสื่อมตลอดเวลา แต่เราพยายามจะดูแลไม่ให้มันเสื่อม แต่มันเสื่อมตลอดเวลามันทรยศหักหลังเราอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็รักมันน่าดูอ่ะ รักหลับหูหลับตารักปนเปื้อกับมันประคบประงมกับมันเนาะ ปานจะไม่ตายอ่ะเนาะ เนาะปานจะอยู่ยงคงกระพันอ่ะเนาะ อืม มันเห็นผิดไปเยอะมันก็เลยทุกข์ รักษาของที่รักษาไม่ได้